ครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนมาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพิมพ์เกศจดซุ้มนะครับพิมพ์พระประธานหรือว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นพระสมเด็จที่ ผมได้มาจากครูบาอาจารย์ครับผมครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระ สายปฏิบัตินะครับผม ไม่อยากจะขอเอ่ยนามท่านนะครับแต่ ก็ ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับผมที่ท่านเมตตาให้มานะครับผมผมได้มาสององค์ครับ อันนี้เอาลงให้ดูให้ชมก่อนนะครับพี่น้องครับอีกองค์ <laughs> เดี๋ยวเป็น อี พี หน้านะครับพี่น้อง ครับเลี่ยมกรอบนะครับผมยังไม่มีตังเลี่ยมกรอบทองก็ต้องใส่กรอบสแตนเลสไปก่อนนะครับพี่น้องครับ มาแกะชมกันเลยนะครับแกะชมเนื้อหามวลสารนะครับผม เป็น อี พี แรกนะครับที่ที่ผมได้นำมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนะครับพี่ๆเพื่อนครับ อ่าครับมาชมกันเลย สภาพสมบูรณ์นะครับพี่น้อง องค์นี้สภาพสมบูรณ์มากนะครับพี่ๆเพื่อน ที่ว่าสมบูรณ์ก็เพราะว่าไม่มีรอยกระเทาะไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับผม ไม่มีจุดไหนที่ ชำรุดนะครับพี่น้องครับสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็เป็นพระที่ไม่มีการล้างนะครับผมไม่มีการล้างมานะครับพี่เพื่อนครับยังไม่ผ่านการล้าง เนื้อหามวลสารโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่น้องครับ ครับเนื้อหามวลสารจัดจ้านมากนะครับพี่น้อง เป็นเกศจดซุ้มที่แรกผมก็นึกว่าเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับนี่ครับ เกศจดซุ้มตรงนี้นะครับผมจะไม่ทะลุนะครับ พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานก็ว่าได้นะครับพิมพ์วินเพื่อนเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับผมสมเด็จวัดระฆัง แต่จะเป็น ออกวัดออกวัดระฆังแน่นอนแหละครับแต่จะเป็น อะไรล่ะเขาเรียก บางคนก็ บอกว่าเป็นวัดสองคลองนะครับผม ก็อาจเป็นได้นะครับพี่บินเพื่อนครับ แต่ผมไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นวัดสองคลองหรือว่า <laughs> ไม่สองคลองครับผมแต่ผม ผมชอบเนื้อหามวลสารครับเฉพาะตัวครับผมเฉพาะส่วนตัวผมชอบเนื้อหามวลสารนะผมแล้วก็พิมพ์ทรงครับ ส่วนมากผมจะดูเนื้อหามวลสารก่อนนะครับผมเรื่องพิมพ์ทรงผมจะเอาไว้ ทีหลังนะครับผมผมจะพิจารณาเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ เนื้อหามวลสารนี่จะมีโอ้โห ตกผลึกใช่ไหมครับคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์ปกคลุมพื้นผิวขององค์พระนะครับผม คราบแคลไซต์ขึ้น เต็มไปหมดเลยครับผม หรือว่าบางคนก็บอกว่า เป็นคราบกุ อันนี้ไม่ไม่น่าจะใช่นะครับผมส่วนตัวผมว่าเป็นคราบแคลไซต์นะครับผมเพราะว่าพระ อาจจะ อาจจะฝังดินอาจจะไม่ใช่ขออภัยครับไม่ใช่ฝังดินครับผมพระอาจจะ อาจจะเป็นพระที่อยู่ในกุนะครับผมกุมานานแล้วก็จะมีคราบนี่ครับคราบแคลไซต์หรือว่าความชื้นนะครับผมมาปกคลุมนะครับผมก็ทำให้เป็นคราบนี่นะครับ คราบแคลไซต์ปกคลุมนะครับผมหรือว่าคราบน้ำว่านนะครับผมขึ้นปะไป เพราะว่าพระยังไม่ผ่านการล้างผมสภาพเดิมๆนะครับนี่ พี่น้องสภาพเดิมนะครับได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับผม สวยงามมากยังไม่ล้างนะครับผมถ้าเป็นพระล้างนี่โอ้โหผม <laughs> จะไม่อยาก จะหยิบเลยครับแต่เป็นพระล้างมานะครับผม อันนี้ ผ่านมือครูบาอาจารย์มาท่านก็ไม่เคยล้างครับผม ท่านก็ไม่เคยล้างท่านเก็บมานานหลายปีครับท่านเก็บมานานหลายปี ครับผมก็ผ่านมือท่านมาผมก็เป็นมือแรกที่ได้รับมาจากท่านนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับผม อันนี้คือเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ นะครับตรงเศียรก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เป็นรูปไข่อย่างนี้นะครับ ไหล่ด้านขวามือหรือว่า ด้านขวามือเราซ้ายองค์พระก็จะกระดกขึ้นหน่อยนึงนะครับผมยกสูงขึ้นหน่อยนึงตรงคอตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งๆลงไปนะครับเป็น เหมือนเหมือนกับตัวยูนะครับผมลงไปนิดนึงนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ตรงนี้ก็จะมี คล้ายๆกับอะไรล่ะเนื้อเกินนะครับผมติดกับหัวเข่ามาชนกับ แขนศอกท่านมาชนกับข้อศอกท่านนะครับผมนี่ครับ นี่ครับคือเอกลักษณ์ของพิมพ์ทรงนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ พิมพ์สามชั้นครับพิมพ์สามชั้นสวยงามมาก โอ้ ไม่ต้องบรรยายนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะพี่น้องครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เดิมๆครับผมด้านหน้ากับด้านหลังคล้ายๆกันเลยครับมีคราบ น้ำว่านนะครับผมมีคราบน้ำว่านมีคราบแคลไซต์ขึ้นปกคลุมเป็นผลึกเลยนะครับตกผลึกนะครับเนี่ยครับหนาตึ๊บเลย พระไม่ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมจะมีความเบา พระมี มีน้ำหนักเบาๆครับผมไม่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 หนักมากครับหนักพอประมาณ ส่วนมากพระผ่านเวลามาเป็นร้อยปีนี้ต้องต้องเบาครับผมส่วนมากผม ผมจะชั่งน้ำหนักดูชั่งน้ำหนักมือดูนะครับว่าถ้าหนักๆผม จะอยาก <laughs> อยากจะวางเลยครับพี่น้องครับถ้าเบาๆหน่อยผมชอบเลยเพราะว่า ถ้าผ่านเวลามาเป็นร้อยปี การเปลี่ยนแปลงกายภาพนี้ต้อง คิดว่าเหี่ยวครับผมเนื้อหามวลสารต้องเหี่ยวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ มีการเหี่ยวนะครับผม เพราะว่าผ่านเวลามาเป็นร้อยร้อยปีลองนึกดูสิครับ คราบใครคราบมวลสารหรือว่าการยุบการย่นของ เนื้อหามวลสารก็ต้องมีการเหี่ยวครับผมการยุบตัวลงไปก็ทำให้พระน้ำหนักเบานะครับผมจะไม่หนักนะพี่น้องครับ ครับเรามาส่องดูเนื้อในกันนะครับพี่เพื่อน มาชมเนื้อในกันก่อน นี่ครับใช้กล้องขนาด สิบเอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็นกล้องขนาด พันเอ็กซ์ ลองนึกดูสิครับ <laughs> จะขนาดไหนนะครับพี่น้องครับดูครับ คราบแคลไซต์ครับผมหรือว่าคราบ เนื้อหามวลสารนะครับผม ตกผลึกนะครับขึ้นปะปลายตามพื้นผิวขององค์พระ นะครับเป็นชั้นๆเลยครับผมเห็นไหมครับพี่น้อง เป็นชั้นๆขึ้นปกคลุม ทั่วพื้นผิวนะครับเลยมองไม่เห็นนะครับผมว่า เนื้อหามวลสาร ด้านในด้านในด้านด้านเขาเรียกอะไรด้านล่างด้านในนี่แหละ <laughs> ถ้าไม่มีคราบไคลมวลสารปกคลุมตรงตรงด้านบนคงจะเห็นด้านในครับว่ามีส่วนผสม อะไรบ้างอาจจะมี ส่วนผสมของ แร่ต่างๆหรือว่าอาจจะมีส่วนผสมของ อะไรล่ะ พระซุ้มกอนะครับผมพระซุ้มกอหรือว่าพระอะไรต่างๆมาเป็นเนื้อหามวลสารก็เลยไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นสีผิวองค์พระ ครับ เพราะว่ามันติดอยู่ตรงคราบนี่นะครับคราบตกผลึกนี่แหละมาปกคลุมทับเลยมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ แต่ก็สวยนะครับพี่น้องสวยเพราะว่าพระเดิมไม่ต้องไปล้างครับผม ผมยังกลัวพระอาจารย์ท่านล้างนะครับผมดีที่ท่านไม่ล้างนะครับเพราะว่าโอ้โหหนาตึ๊บเลยครับตกผลึกเห็นไหมครับ นี่ครับ ปกคลุมตามพื้นผิว นะครับ มีการเหี่ยวนะครับผมการเหี่ยวของมวลสารการยุบ การเหี่ยวนะครับ การเหี่ยว การงอกของ เนื้อหามวลสารก็เห็นปะปลายนะครับผมเห็นปะปลาย ถ้าเป็นคนอื่นคงจะล้างนะครับเพราะว่าจะได้ส่องดู <coughs> เนื้อใน จะได้ส่องดูเนื้อหามวลสารแบบชัดๆแต่ผมไม่ล้างครับผมผมเอาเก็บไว้อย่างนี้แหละพี่น้อง เก็บไว้แบบเดิมๆนี่แหละครับเห็นไหมครับดูความธรรมชาติ ดูความเป็นธรรมชาติของ นี่ครับ ของพระในยุคโอ้โหร้อยปีนะครับผมร้อยกว่าปีอ่าร้อยเกือบเกือบสองร้อยปีนะครับพี่น้องครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับส่วนตัวผมว่าทันนะครับผมทันแน่นอนนะครับ ที่ว่าทันก็ดูเนื้อหามวลสารนะครับพี่น้องครับ จะมีการเหี่ยวการยุบ การที่สำคัญคือการเหี่ยวนะครับการเหี่ยวของมวลสารนี่แหละนะครับพี่น้องครับ การเหี่ยวของ ว่านนะครับผมการยุบของว่านนะครับผม บ่งบอกถึงอายุของพระคงเป็น ทันแน่นอนครับผมคิดว่าทันสมเด็จท่านแน่นอนนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับพี่วินเพื่อนเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์ขึ้นประปรายปกคลุม ผิวด้านในนะครับก็เลยมองไม่เห็นว่ามีมวลสารอะไรบ้าง มีเม็ดสีอะไรบ้างครับอยู่ด้านใน เพราะว่าพระสมเด็จต้องมีมวลสารหลายอย่างครับผม จะมีเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ด ขาวก็ ก็ก็มีนะครับผมก็เป็นไปได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าส่วนมากจะเจออย่างนั้น แต่องค์นี้หนาตึบนะครับดูไม่ได้ เพราะว่าคราบแคลไซต์ ขึ้นทับถมไปหมดนะครับเลยมองไม่เห็นด้านในว่ามวลสารจะมีสีอะไรบ้างนะครับพี่น้องแต่ก็สวยงาม นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเห็นไหมครับ ดูเข่าด้านขวาขวามือเราซ้ายองค์พระครับติดกับข้อศอกนะครับผมติดกับข้อศอก นะครับคือเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดระฆัง โอ้โหดู หนาตึ๊บเลยนะครับ เหมือนกับสนิมเลยครับพี่น้องถ้าเป็นเหล็กก็จะเป็นสนิมนั่นแหละครับขึ้นประปรายมองไม่เห็นด้านในเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ ผมสันนิษฐานว่าพระคงจะอยู่ในกุมานานนะครับผมหรือว่าจะมีความชื้นนะครับ อาจจะฝังอยู่ในกุหรือว่า กุนั้นก็จะน้ำท่วมหรือเปล่านะครับคงจะทำให้เกิด ปฏิกิริยานะครับผมกายภาพออกมาก็ มีความชื้นเลยทำให้เป็นนี่นะครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับคราบน้ำว่าน ขึ้นทับถม เนื้อมวลสารด้านในก็เลยมองไม่เห็นครับว่ามีสีอะไรบ้างครับพี่น้องแต่ก็สวยงามมากนะครับพี่เพื่อน เห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็หนาตึ๊บเลยนะครับ นี่ครับ มีการ เหี่ยวการงอกของมวลสารครับตรงไหนที่ไม่มี คราบแคลไซต์ทับถมก็จะเห็นการงอกของมวลสารขึ้นมาครับขึ้นประปรายเป็นบางจุดนะครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าเป็นคนอื่นล้างแน่นอนครับเพราะว่ามองไม่เห็นเนื้อใน แต่ผมไม่ล้างครับผมเก็บอย่างนี้แหละ ครูบาอาจารย์ให้มาก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังก็ หนาตึ๊บเลยนะครับ <laughs> นะครับคราบแคลไซต์ขึ้นหนาตึ๊บเลยมองไม่เห็นเนื้อในนะครับพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ หนาตึ๊บเลย สภาพเดิมๆนะครับพี่วินเพื่อนครับ สภาพเดิมๆเห็นไหมครับ รอยยุบนะครับยังมีนะครับรอย เป็นคล้ายๆกับปูไต่นะครับพี่พินเพื่อน เป็นขึ้นๆขึ้นๆนะครับเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมเรียกว่าคล้ายๆกับปูไต่แหละครับ บางจุดจะไม่มีบางจุด จุดไหนที่ไม่มีแคลไซต์ขึ้นปกคลุมก็จะมองเห็นนะครับผมเห็นเนื้อใน เห็นเนื้อในพอ ประมาณนะครับพี่น้อง นะครับ ออกสีน้ำตาล นะครับ สีน้ำตาลไม่ไหม้ก็เป็นปูนปูนสุกนะครับผม ปูนดิบก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับพี่น้องครับ พระในยุคนั้นต้องมีปูนเปลือกหอยแน่นอนนะครับผม มีส่วนผสมปูนเปลือกหอยน้ำมันตังอิ้วนะครับบางองค์ก็แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยงาม เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติของสมเด็จวัดระฆัง มีน้ำหนักเบานะครับไม่หนักนะครับผมชอบตรงนี้แหละตรงน้ำหนักหนักเบา ถ้าหนักมากผมผมไม่อยากจะจับเลยนะครับอยากจะวางนะครับเพราะว่า พระถ้าผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยร้อยปีนะครับผมต้องมีน้ำหนักเบาเพราะว่าการเหี่ยวการการเหี่ยวการยุบของเนื้อหามวลสารก็เลยทำให้ ไม่มีน้ำหนักครับผมเลยทำให้น้ำหนักเบานะครับพี่น้องครับ นี่ครับคือพุทธศิลป์สวยงามมากสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับพี่เพื่อนพิมพ์ทรงก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แต่สภาพสมบูรณ์มากนะครับพี่น้องครับ ผมได้มาสององค์ครับอีกองค์หนึ่ง จะไม่มีคราบหนาขนาดนี้นะครับอีกองค์หนึ่งจะขาวจั๊วะเลยนะครับผมขาวจั๊วะองค์นั้นสงสัยจะ คนละกุกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอาจารย์ท่านไม่ได้บอกนะผมว่าเป็นพระ ได้มาจากไหนท่านก็ไม่ทราบ นะครับพี่น้องครับคงจะมีลูกศิษย์ลูกหาท่านมานำมาถวายท่านนะครับพี่บินเพื่อนครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์มากครับผมครูบาอาจารย์ที่เมตตาให้ผมมาได้มาสององค์นะครับพี่บินเพื่อนครับ นะครับยังไม่เคยลงคลิปไหนยังไม่เคยลงนะครับผมเป็น อี พี แรกนะครับที่ผมแนะนำมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน สวยงามตามท้องเรื่องเห็นไหมครับ เข้ากรอบไว้ก่อน <laughs> องค์นี้เข้ากรอบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีตัง มีตังก่อนไปเลี่ยมทองนะครับเดี๋ยวนี้ทองก็แพงมากพี่น้องเอ้ย ทองโอ้โหแพงมากครับพี่พินเพื่อน แต่ไม่ได้บาทหนึ่งก็ หลายตังค์นะครับผม ครับเอาละครับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอ บารมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา channel ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ